ไม่ต้องคัดสรรกันแล้วเพราะว่ารอลุ้นข่าวดีกันเลยดีกว่าสำหรับคุณมินพีชญานั่นเองนะคะเขาก็เหมือนเปิดตัวคบหากับเรียกว่าเป็นเพื่อนที่ข้าม
อันล่ะ ใช่ ใช่
friend zone มาแล้วกันรู้จักกันมาสิบกว่าปีอะต้อง
ตอนนี้จะมีง้อคนนี้เหมือนโอปะ <laughs> สเปคของมินก็จะเป็นแบบนี้แหละ
โอป้ามากๆแล้วฝ่ายชายอะ เขาชัดเจนนะอันนี้คือชอบความชัดเจนของแฟนหนุ่มมากๆว่าแบบเออเขาก็แบบเปิดตัวแล้วก็กล้าที่แสดงความรักทีนี้ก็ถามหน่อยว่าใกล้วันเกิดแล้วของคุณมินพีชญาคาดหวังไหม
อืม อืม ใช่วันที่ยี่สิบแปดเมษายนที่จะถึงนี้
ว่า ว่าแหวนต้องมา
อืม
เออคือไม่รู้ว่าคุณมินคาดหวังไหมแต่แฟนคลับอะ คาดหวังแน่นอนนะคะเพราะว่า
คาดหวังเพราะว่าเรื่องของเรื่องที่คนคาดหวังเรื่องงานแต่งงานเพราะอะไรเพราะช่วงนี้เราสังเกตดีๆนะก็จะเห็นมินนะเขาไปทำธุรกิจกับแฟนเขาเนี่ยแหละเหมือนว่าเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นการแบบว่าต่อยอดธุรกิจเพราะว่างานละครก็รับน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยคนก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าเตรียมตัวเตรียมที่จะมีข่าวดีหรือเปล่า
อืม อ่า จริงจริง อืม อืมแต่ด้วยวัยด้วยอายุอะไรเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะมีครอบครัวกันอยู่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังหมอกมาฟังเขาดูดีกว่าว่าความคาดหวังของคุณมินพีชญาในวันเกิดปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ อืม
ก็ถ้าเขาขอก็ประกาศเลยค่ะ
ขอยัง เขาขอยัง
เขายังไม่ขอ ก็มีทาเล็บอยู่บ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
พร้อม
อะไรนะ
สัญญาเราเลยเตรียมความพร้อม
มินว่ามันก็เริ่มเริ่มเริ่มค่อนข้างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ครอบครัว แบบครอบครัวก็ค่อนข้างจะถามถามแล้วอะไรอย่างเงี้ยมินบอกเขาว่าแบบถ้าจะเซอร์ไพรส์อะส่งเพื่อนมาแต่งตัวให้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
คือสั่งไว้เลยเป็นการสั่งการ
ใช่ แต่ว่าเขาไม่เคยแอบคุยกับพ่อแม่แต่เขาแอบคุยกับเพื่อนสนิทมิน
เอ้ย
มีครั้งหนึ่งมินไปห้องน้ำ
เออ
เออแล้วมินก็แบบไปร้านญี่ปุ่นเนี่ยแหละ แล้วมินก็เฮ้ยไปห้องน้ำก่อนแบบปวดมากเลย แล้วก็พอกลับเข้ามาก็ทุกคนก็มีพิรุธ
เออ
ทุกคนก็แบบว่าแล้วก็แล้วก็เงียบทั้งห้องเลย
เออ
แล้วมินก็แปลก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 ๆอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วทุกคนก็เหมือนทำหน้าเลิ่กลั่กเพื่อนสนิทมินอะเลิ่กลั่กมาก